ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันที่พวกเราฉลองนักบุญมัทธิวอัครสาวก เป็นคนหนึ่งที่เขียนพระวรสารให้พวกเราอ่าน และถ้าพี่น้องอ่านพระวรสาร นักบุญมัทธิวได้จบเขาก็คิดว่าเป็นการที่พี่น้องให้รางวัลตนเอง เพราะในนั้นเราก็จะพบว่าพระเยซูเจ้าเป็นใคร พระเยซูเจ้าพูดอะไร ที่เป็นการแนะนำเรา และพระเยซูเจ้าทำอะไรจะสร้างความมั่นใจว่า พระเยซูเจ้าเป็นพระของเรานะครับ ในวันนี้ เราก็ได้ยินว่า พระเยซูเจ้าเดินไปแล้วก็เห็นคนหนึ่ง กำลังนั่งอยู่ที่ด่านภาษีไม่ใช่มากินลมนะครับแต่มา ที่นั่นเพื่อทำงานแล้วเขาก็มาทุกวัน ภาษีนี่ก็คือ เงินที่เขาต้องเก็บให้ชาวโรมัน นะครับฉะนั้น หลายคนเดินผ่านแล้วก็ถุยน้ำลายใส่ทำไม เพราะว่าเขาถือว่า คนที่เก็บภาษีให้ชาวโรมันคือคนบาปหนาไม่ต้อง ไม่ต้องสมาคมเด็ดขาด แต่พระเยซูเจ้าเดินผ่านมาที่นั่นไม่ได้ถุยน้ำลายใส่เขาบอกว่าจงตามเรามาเถิดเขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป โอ้ยตอนนั้นทุกคนคงจะตาโตเลย ไม่รู้หรือไอ้นี่มันบาปหนาคนบาปคนเก็บภาษีแล้วพระเยซูเจ้าบอกว่าเป็นพระเป็นเจ้ามองไม่ออกเรื่องยังไงเห็นต่อว่ากันอย่างยกใหญ่เลย แล้วนอกนั้นพระองค์ยังบอกไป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 ที่บ้านพระองค์ก็นั่งไปเข้าไปในบ้านแล้วกินข้าวอยู่ที่บ้านของเขาโอ้ยพวกคนเก็บภาษี แล้วคนบาปหลายคนมาร่วมโต๊ะกับพระองค์ บรรดาศิษย์ ของพระองค์ก็อยู่ที่นั่น ใครที่เดือดร้อนฟาริสี <laughs> มาถาม หวังตีวัวกระทบคราดทำไมอาจารย์ของท่านจะกินอาหารร่วมกับคนเก็บภาษีและคนบาปเล่า พระองค์ได้ยินก็บอกว่าคนสบายดีไม่ต้องการหมอหรอกแต่คนไข้ต้องการ เราพอใจในความเมตตากรุณาไม่ใช่เครื่องบูชา ชาวฟาริสีนั่นน่ะถวายเครื่องบูชาแต่ใจไม่เมตตากรุณา พี่น้องครับ การที่พระเยซูเจ้าได้เลือกเอาคนจากทุกอาชีพเนี่ย แล้วเราก็รู้ว่าพวกนี้ก็ไม่ใช่คนดีหรอก แต่ว่าเมื่อมาอยู่กับพระองค์แล้ว เขาก็จะได้รับ การเรียนแบบอย่างจากพระองค์ ความรักของพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของบุคคลเหล่านี้ให้กลายเป็นศิษย์ของพระองค์ ฉะนั้นเราจึงเห็น ความรักความเมตตา และ อำนาจ ของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่จริงๆ ทำให้คนในสายตาของคนอื่นว่าเป็นคนบาปเป็นนักบุญได้ และพระองค์กำลังทำอยู่ทุกวันนี้ในชีวิตของเราแต่ละคน ใครที่ฟังเสียงของพระองค์แล้ว กลับใจมาเป็นศิษย์ของพระองค์ พระองค์ก็จะเป็นคนดูแลต่อไป พี่น้อง ใน บทอ่านบทแรกนั้น เอามาจากจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัสบอกว่า ข้าพเจ้าผู้ถูกจองจำพระองค์พระผู้เป็นเจ้า วอนขอท่านทั้งหลาย ให้ ดำเนินชีวิตสมกับที่ท่านได้รับเรียก เราที่มาเป็นคริสตชนเนี่ยเราได้รับเรียกนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นสี่อย่างต่อไปนี้พี่น้องจะต้องมีก็คือหนึ่ง ให้ถ่อมตนอยู่เสมอ ซึ่งตรงกับพระคัมภีร์เก่าที่บอกว่าจงเดินต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้าคนอื่นด้วยใจสุภาพถ่อมตน ประการที่สองก็คือจงมีความอ่อนโยน พระเยซูเจ้ายังพูดเลยว่า บุญของท่านที่มีใจอ่อนโยน จะได้มีโลกก็จะได้เป็นของเรา อันที่สามที่เราต้องมีก็คือความเพียรอดทน ต่อกันด้วยความรัก อันนี้ก็สอนพวกเราที่อยู่ในครอบครัวและอยู่ในหมู่นักบวชทั้งชายและหญิง นะครับว่า พวกเราต้องมีความเพียรต่อกันและกัน แน่นอนทุกคนนั้นมีความจำกัด ทุกคนบกพร่อง ตัวเองด้วยใช่ไหมครับ ต่อไปก็ประการที่สี่คือพยายามรักษาเอกภาพแห่งพระจิตเจ้า ด้วยสายสัมพันธ์แห่งสันติ เพราะว่า เราเป็นกายเดียวจิตเดียว และเราก็มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวมีความเชื่อเดียวศีลล้างบาปเดียวเดียวกันนะครับพระเจ้าหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่นบุญเปาโลได้เตือนคนสมัยนั้นและก็ในสมัยนี้ของเราก็ควรจะต้อง ทำสิ่งเดียวกันเพื่อเป็นที่พอพระทัยของพระเป็นเจ้า ก็ขอให้นบุญมัทธิวผู้ซึ่งคนดูถูกเหยียดหยามบัดนี้อยู่สวรรค์แล้วได้ช่วยพวกเราทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์